กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพอกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้อ่ามาพบมาพ้อบ่าวจิตอ่าในมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็อยู่ในบรรยากาศอ่าประมาณห้าโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ยังบ่ทันได้พากันเมื่อเฮือนเมื่อซานเนาะบ่ได้ก็อ่าจากเซนูหาบ้านลงกึมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านดงกึมเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กันเนาะก็ไกลพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้เนาะบ่จิตก็อ่ามาอยู่ที่เฮือนของอ่าแม่แต่เพิ่นก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็มีอ่าทางบ่แสนเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าว่ามีเวียกเนาะอ่าเว้านำกันกับอ่าครอบครัวของแม่แต่เพิ่นได้ก็มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าทางบ่แสนเพิ่นน่ะอ่าสั่งสร้างเนาะว่าให้หาไม้หาเสาหั้นนะพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของอันน่ะแม่แต่เพิ่นอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งว่าอ่าเสาที่ว่าไว้น่ะมาแล้วบ่หรือว่าอ่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยแล้วก็อีกอย่างเนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวบ่จิตน่ะสิไปถามเบิ่งทางแม่แต่เพิ่นเนาะว่าอ่าสาวนางเนาะก็คือน้องนางเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปหาเงินหาคำไปเฮ็ดงานหยังแน่เนาะไปก็บ่บอกบ่กล่าวเนาะ <laughs> บ่ฮู้หยังเลยบ่จิตก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ไปติดตามรับชมกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะอยู่ที่เฮือนของอ่าแม่แต่เพิ่นเพิ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องบ่าวแสนเพิ่นบ่าวต้าเพิ่นอยู่ทางนั้นนี่พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปเนาะเพิ่นก็พากันโอ้ลมอยู่เนาะพ่อพี่น้องนะเป็นจังใดแน่นะฮะ อ่าโอ้ยพากันเว้าหยังกันเด้นี่เนาะโดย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 กระทั่งมาตาบ่แสนเพิ่นกำลังโอ้ลมกันเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาโอ้ลมกับอ่าครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะอ่าโดยอ่าสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีมีแต่มาหาเด็กเนาะ <laughs> โดยโดยป้าตัวเนาะพ่อพี่น้องเป็นจังไดแม่อ่าอยู่เฮือนบ่บัดนี้อยู่เฮือนซุมื้อบ่
บ่ได้อยู่แล้วแม่ก็ไปลกหญ้าอยู่หน้า
ลูกหญ้าอยู่หน้าบ่เป็นจังไดข้าวงามอยู่บ่เป็น
บ่ได้งามแล้วมันบ่มีปุ๋ยใส่
โอ้ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยบ่
ธรรมชาติ
แต่เก่าน่ะใส่ใส่จักเป๋าแต่เก่านั่น
แต่เก่านะ
โดย
เป้าหนึงก็พอ
โอ้เป๋าหนึงก็พอเนาะ
แม่
อ่าก็มีแต่เท่าไดแม่อ่ามีแต่เด็กน้อยนี่บ่อยู่นำ
นี่แล้วเบิดเท่านี้บัดนี้
ผู้ใหญ่ได้ซั่น
ไปหางานหมดแล้ว
อ่าจักคนไปหาเงินหางานน่ะ
หางานเบิ่งสองสี่หกคน
โอ้ไปหาเงินน่ะหกคน
แม่นผู้ยังบ่ทันได้งานก็มีได้แต่
โอ้ โอ้
นางก็ยังบ่ได้งานยังขึ้นเวียงเพิ่นยังบ่ได้
เอาเล่นเวียงพุ่นบ่ตะกี้เล่นลงสวรรค์แม่นบ่
แม่นเพิ่นลงไปทาน้ำเอื่อยเพิ่นอยู่หั่นรอถ้าไปเวียง
โอ้
ก็ไปเวียง
ไปได้เวียง
ยังบ่ได้งานอยู่
ไปเวียงเลย
แม่น
โอ้ไปเวียง
แหละไปเวียงก็ได้
โอ้หากบ่ได้งานเนาะ
ยังเพิ่นยังหาศอกอยู่
อ่าให้ไผแม่เป็นคนหานะ
อ้าวพี่น้องนำหมู่นั่นแหละในเวียงนั่นแหละ
โอ้
มีอยู่ แบบว่าอันน้าสาวทางพ่อเพิ่นเด้ก็อยู่เวียงอยู่ดอนนูน
อืมโดยโดย
เพิ่นก็บ่ได้มีคือกันหาให้เพิ่นหาให้นะ
ใครกลัวเฮาอยู่เฮือนอยู่แบบนี้เนาะ
โดย
อืม กะมื้อนี้เนาะแม่เนาะกะมานำอ่าบ่แสนเพิ่นเป็นจังได๋เฮ้อน้องนาอยู่ด้านล่างเบิ่งก่อนเป็นจังได๋นะฮะหยอกน้องบ่ เออ
อย่าหยอกมัน
ให้จะเว้าหยอกเนาะเดี๋ยวทางอาเราเว้าคุยกับอันน่ะแม่เพิ่นก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวสิบ่ได้อันนั้นเด้ เดี๋ยวมันสิค่ำได้เนาะ เป็นจังได๋ซะฮะกินข้าวกับหยังมานี่บ่ถามก่อน
กินข้าวกับ กระปู
กินกับกระปู บ่เอามาแต่ทางไหนกระปูนะฮะ
มาแต่นา
มาแต่ทางนา ผู้ใดไปหาขุดเอาน้องแหละ
แม่
แม่ไปหาขุดบ่ เออตอนนี้ก็คือทั้งแม่น่ะอ่าเลี้ยงเด็กน้อยอ่าเท่าไหร่ก็ สี่คนเนาะ
แม่น
สี่คนเนาะพ่อพี่น้องอยู่ตรงนี้ก็ได้ ปา
นั่งนั่งนั่งอีหลานั่งดีๆลูกเออนั่ง
เด้อ โดยโดยแล้วแม่ผู้นี้ก็ไปหาเงินเนาะ
โดย
อืม
หาเงินก็ไปรับจ้างดำนาอยู่ฝั่งนั้นจักสิได้บ่ได้แล้วบ่ฮู้นำเพิ่น
อ๋อไปหาไปดำนา
แม่น ไปดำนาจ้างอยู่ฝั่งไทย
อื ม โดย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  กะคือสิอ่านั่นนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะเป็นจังได๋สังกะสีนี่เราบ่ไหวแม่นบ่
<laughs> เดี๋ยวฝนตกมันหัวบ่ไหว้
โอ บ่ไหวแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะสังกะสีที่ว่าอ่าให้ทำแม่เพิ่นซื้อมาเมื่อนั้นแม่นบ่
แม่น
โอ้ อ่าเพิ่น
บ่ได้บ่ได้ตอกเบิดดอกเอาไม้แหนบเอา
พอแบบว่าบรรเทาบรรเทาไปเนาะ
แม่น
อืม
มันบ่ทนบ่ไหวแล้วมันหัว
แม่นผลหัวเนาะ
โดย
ก็เป็นจังได๋ซะแม่ทางอ่าน้องนางเพิ่นก็อ่ายังคิดอยู่บ่ว่าแบบสิมาอยู่ในอ่าอ่าเดือนใดหรือว่าปีนี้เพิ่นได้มาอยู่บ่ปีนี้
มาแล้ว
ยังสิได้มา
คันคันบางเทื่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็สิกลับลงมาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเลย
โอ้เอาเงินแต่ทางใดจ้างรถขึ้นซะนะ
เอาเงินอัน ซุม ลูกมาให้แหละเทื่อละแสนสอ้งแสนแล้วก็เก็บ
โอ เก็บเนาะพอ
แม่นเก็บไว้จ้างรถไปหางาน
อืม
แล้วก็บ่ได้ซื้อข้าวก็ลูกว่าสิไปหาเฮ็ดงานแล้วก็ให้เพิ่นจ้างรถไปหาเฮ็ดงานนะเงินให้เทื่อละแสนสองแส้นนั่นก็ได้
โอ ก็บ่ได้ก็บืนไปเนาะแม่เนาะเพื่อหาเงินหาคำเนาะ
แม่น แม่น
คำบ่หาพัดบ่ได้บัดว่าเนาะ
แม่นแหละ
อืม โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าแหละมาอ่าเยี่ยมมายามเบิ่งแม่แล้วก็มาถามเบิ่งเป็นจังได๋แม่ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แล้ว
ช่างเพิ่นน่ะเขาก็เฮ็ดได้แต่เช้า
โดย บ่ ทางสร้างเพิ่นได้เสาบ่
โดย
โอ้แต่มาจักมื้อได้เสานะ
อยู่ มันได้หลายมื้อเลยได้เช้านี่ก็
บ่ เสาจักต้นไหม
เก้า
โอ้เสาเก้าต้น คือสิใหญ่เด้เฮือนนี่ก็ได้เนาะ โอ้
จังว่า เติบหนึ่งแล้วเนาะพออยู่
บ่เป็นจังได๋ดีใจบ่เคยเห็นเห็น
ดีใจแหละ
เห็นเสาก็ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจ
<laughs> โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องป้าโตดีมุกดีใจนำผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใจแหล้วสิได้อยู่เรือนใหม่เนาะ
อืม
สิบ่ได้อยู่กระต๊อบแต่ดีใจแหละ
ก็คืออยู่กับตอบมาแบบนี้หล่นสำได้เลยไหม
ดุ้มแล้ว
สามสี่ปีแล้วเด้อยู่กระต๊อบนี่ก็ได้
สามสี่ปีบ่
แม่น
ตะกี้น่ะเป็นคนอยู่ไสมาแต่ทางใดตะกี้น่ะ
แม่น่ะ แม่ก็ไปอยู่นำผัวอยู่เมืองชลพู้นตะกี้ก็ได้บัดนี้ผัว้อั่นเสียแล้วบัดนี้ผัวตายแล้วก็แม่ก็กลับมาอยู่พี้เพิ่นบ่ได้แต่งเมือนะไปอยู่นำเพิ่นซื่อ
โอ หอบลูกหอบเต้าบ่หอบหอบลูกหอบเต้ากลับมาแม่นนี่
ๆแม่น แม่น
โอ
มาอ้ยู่นำแม่มาอยู่พี้บัดนี้นะอยู่พู้นเพิ่นก็บ่มีดินมีดอนให้อยู่แล้วก็กลับมาพี้
โอ้ โดยโดยโดย โดย
นี่ก็ดินเอื้อยดินน้องเพิ่นมาเราก็บ่เห็นผัวแล้วเราก็มากลับมาบัดนี้นะ
โดยโดยโดย โอ้โดยก็คือสิอ่าแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่แสนเอ้ย บ่แสน ก็คือน่ะให้ทางบ่แสนไปเว้ากับช่างเพิ่นก่อนเด้อเด้อยันว่ามันค่ำแม่นค่ำได้ตอนนี้ก็ห้า หกโมงแล้วได้นี่เนาะ แม่น <laughs> โดยโดยเพราะว่าอ่าบ่แสนเพิ่นยังสิไปคุยงานอยู่เด้พี่น้องเอ้ยคุยกับช่างเพิ่นนั่นแหละ อ่าให้ทางบ่จิตน่ะอ่าโอ้ลมกับแม่เพิ่นท่าเนาะอ่าเดี๋ยวจึงมา
โดย
อ่าพอบ่แสนเพิ่นคุยงานปึ๊บอ่าก็คือพากันเมื่อเลยหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มานำกันสามคนกับอ่าบ่าวต้าบ่แสนเพิ่นนี่หั้นแหละมื้อนี้ก็ได้
โดย
อ่าโตโดยโดย ก็เป็นจังได๋ซะแม่เรื่องอ่าข้าวเฮาเด้ยังอยู่บ่
เรื่องข้าวก็ ยังบ่หลาย
ข้าวอ่า
ข้าวแต่ลูกแต่ลูกเอามาให้พู้นแหล้วอยากเบิดเลยเดะยังน้อยหนึ่ง
อันนั้นได อืม ก็ปันลูกปันดานกินนี่แหละเนาะ
เลี้ยงหลานสามสี่คนนี่แหล้ว
อืม บ่เป็นจังได๋ผู้นี้เฮากินหลายอยู่บ่ข้าวน่ะบ่ อ่าผู้ที่ว่าบ่ได้กินข้าวก็มีว่าฮะแม่นผู้นี้บ่บ่ได้กินข้าวหรือว่าบ่ได้กินข้าวเบิดสามคนบ่
ได้กิน
อดอดอดแบบอ่ากินเทื่อละมิดบ่ผู้ใดบ่กินเทื่อละมิดก็ ผู้นี้บ่กินเทื่อละมิดเนอะ <laughs> บ่เออโดยโดยตะกี้ก็บ่แม่นง่ายที่น้องดาติฮะตะกี้ก็บ่อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็อดคือกันแม่นบ่
ก็
อดอยู่เนาะ ก็คือน้องเอ้ยบ่จิตนี่ก็ลืมกูเทื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน้องหยังก็น้องล่ะ
น้องชมพู่
ฮะ
ชมพู
น้อง่ชมพู่เนาะ คือสีแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าพี่น้องอ่าหลายๆคนเนาะก็คือสีอ่าจำชื่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยก็ผู้นี้ก็ทางบ่จิตก็ อ่ามาโอ้ลมถามไถ่กับน้องเพิ่นอยู่ ก็มื้อนี้เฮ็ดหยังในซอยแม่ฮะมื้อนี้
ตักน้ำ
ตักน้ำบ่ โอ้หาขุดจิรออยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
มันเห็นควายมัน
บ่เห็นหวยมัน ฝนตกเนาะ
ฝนตกหากะยา
อืมฝนตกบ่ได้ห้ามหัวบ่เดี๋ยวนี้
ก็ย่อยใช่ไหม
ย่อยอยู่ เออไอ้อ่าสามสองคนบ่ไอ้นะ อ้ายจะคนบ่อ้ายแบบว่าผู้ชายที่ว่าใหญ่ๆน่ะแม่นๆสามคนบ่
ใช่ สาม แม่น
คือเขาเจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอยู่ลาวเฮานี่แหละ
ในลาวเฮาในสวรรค์เฮานี่แหละ
โอ้เดือนเท่าไหร่เพิ่นเฮ็ดน่ะ
จักเพิ่นสองคนน่ะก็ไปยามรปภ
โอ้
บัดนี้ผู้หนึ่งน่ะก็ไปเข้าโรงงานยางกับอันเพิ่นผู้ท่อมเด้
โอ้
ไปโรงงานยางหั้นมาซื้อกับข้าวเองจักเงินเดือนเท่าใดบ่ฮู้นำเพิ่นว่าสิบ่ไหวแหละบ่ไหว้
โอ
บ่ไหวนำกฎเพิ่น
เอ้าอย่างนี้ต้องใช้น้ำกรดบ่
กฎเพิ่น บ่แบบว่าอันกฎเพิ่นว่าไปอั่นขึ้น
เอากรดบ่เออ
ขึ้นไปอันนั้นเด้ ขึ้นไปซัง
ขึ้นไปเอาข่าวไปเถอะ
บ่แม่น
อ่าอยู่ในบ่อนเขาก็ต้องมีกฎแม่นบ่
แม่นไปไป
อ๋อกฎกฎเคร่งครัด
ไปใกล้เวลาก็
โอ
ตัด้เงิน
โอ้แบบนี้บ่
ไปอั่นบ่ตรงเวลาก็ตัดเงินน่ะนะแบบนั้นนะ
โอ้
เขาสิบ่ไหวตัวนั้นเพิ่นตัดเงิน
ฮะมาเป็นนี่เนาะ
ไปไปก่อนเวลาก็ตัดเงิน
เอ้าไปก่อนก็ตัดบัดนี้
แม่น
ไปซ่าก็ตัดเนาะ
ไปช้าก็ตัด
ไปไว้ไปว่าอ่าไปไว้ไปซ่าก็ตัดเนาะ
ให้ให้พอดีพอดีว่านะมันก็บ่ตรงแล้วเนาะมันก็บ่ตรงเวลาแล้วไปแต่ละเทื่อมันคนหลายเด้ในโรงงานน่ะนะ
อื ม
โอ้ยกฎตัวนั้นน่ะเพิ่นสิบ่ไหวตัวนั้น
โอ้โอ้ยแต่ข้าวบ่จิตเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมีแต่ไปก่อนนะพี่น้องเอ้ยไปก่อนก็บ่ได้หยังดอก
แม่น
อ่าตอนบ่จิตไปเฮ็ดงานก็ ว่าได้ก็ไปไป ไปแต่เช้าเนาะได้ก็ว่าได้ก็ได้ไวแห่งดีนะ
แม่นอันนี้พัดบ่
แม่น
มันมันก็ขึ้นอยู่แล้วเพิ่นเฮาไปกดอิหยัง
อืมสแกนบ่
ไปอั่น แม่นจักสแกนจักแนวใดบ่รู้นำเพิ่น
อื ม
แบบคือเขาเรียนแหละไปกับท่านกับบ่ได้เข้าห้อง
โอ้ อืมแบบนั้นบ่ ก็คือน้องดานี่เป็นจังได๋ฮะใหญ่มาอยากอ่าเฮ็ดหยังอยากเป็นหยังแน่ฮะ
เว้าแหล้วบอกเพิ่นแหละ
บ่ อยากเป็นหยังแน่ใหญ่มานี่มีความฝันเป็นหยังแน่
ยังก็ได้
เป็นหยังก็ได้บ่ อาจารย์ว่ามีความฝันมาแบบว่าหาเงินหาคำมาเอ่อ อ่าเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวได้เนาะหาเลี้ยงแม่พร้อมได้เนาะ
ปลุกเพื่อน
เดี๋ยว <laughs> มีความฝันอยากปลูกเฮือน โอ้อีบ่ลนได้นี่ก็ได้ <laughs> โดยโดยโดยก็ยังเนาะแม่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็งบก็ยังบ่ทันพอดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ทางบ่แสนบ่ต้าเพิ่นก็มีผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าสมทบทุนเข้ามาอีกอยู่แต่ก็ อ่ายังบ่ทันได้ครบถ้วนเนาะ
โดย
มีแต่ว่าอ่าค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละเนาะแม่
โดย
มีแต่ว่าแบบอ่าถ้าหากว่าท่านใดเนาะอ่าอยากสมทบทุนอ่าช่วยประกอบส่วนเนาะอ่า ช่วยเหลือครอบครัวของทแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ อ่าช่วยกันเข้ามาได้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าทางบ่จิกก็พร้อมเนาะพร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เฮือนของเพิ่นก็อ่าเสาเก้าต้นเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
อื ม โดยโดยโดยอ่ะก็คือสิอ่าประมาณนี้จ้ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำเด้อแม่เด้อเนาะ
โดย
อ่าที่ว่าเนาะอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีอ่าแล่นเรื่องเนาะให้กับอ่าครอบครัวของแม่เนาะ
โดย
อ่าถึงว่าสิว่ายังบ่ไหวเนาะแต่ก็อ่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะแม่เนาะอ่าใครกลัวเฮาบ่มีหยังได้เนาะ
โดย แม่
แม่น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 เป็นจังได๋ดีใจดิดีใจแฮงแม่นบ่
แม่ก็คอยแล้วคอยไปแหละ ดีใจแล้ว <laughs> เห็นเสามันก็ยังดีใจแหละ
ถึงเช้าก็ยังดีใจเนาะพี่น้องอ่าคำว่าดีอ่าดีใจก็เป็นจังได๋นะเอาไว้อ่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่ที่ว่าเพิ่นช่วยนี่เนาะ
โดย โดย
โดยโดยโดย
โดย ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเรือ ครอบครัวแม่นี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณนำเพิ่นหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
อ่า โดย
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
สาธุเนาะว่าแล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอ่าช่วยเหลือค้ำชูจนอ่าเสร็จสิ้นพุ่นแหละเนาะ
โดย
แม่นเพราะว่าคำสิเอาตามความสามารถเนาะของอ่าแม่เองก็คือสิอ่าบ่ได้เนาะแม่เนาะ
บ่ได้แล้ว แม่ก็แห้งพยาธิก็เต็มกระโตอยู่
แม่ พยาธิ
โย
พยาธิแบบใดแน่เดี๋ยวนี้
แม่นะ
แม่นแม่น
อันหัวใจกับปานนี้แล้วก็ตั้งช่งความดันแม่นะ
โรคหัวใจ
แม่น
ตั้งทรง
แม่น
ความดัน
แม่น
กินยาอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้กินแล้วบ่มีเงินซื้อ
โอ
อยู่ไปบัด้ บัดมันหลุดก็เมื่อยก็นอน นอนอยู่
โอ
ร้านก็ให้ผู้นี้แหละเอาไปลินบัดมือมันหลุดแล้วมันเมื่อย
้ ปีนี้ไปกวดไปซักยาอยู่บ่
บ่บ่ได้กวดบ่ได้ซักยาหยังบ่ได้กินเลย
รู้สึกว่าเจ้าของเป็นนี่อ่าโดนส่ำใดแล้ว
ปีนี้ แม่นะ
แม่
โย หลายปีแล้วได้
หากบ่มีเงินรักษาแม่นบ่
บ่ หาเงินลูกหาเงินมาได้ก็มีแต่ซื้อข้าวหาหยังว่าแต่ก็ซื้อข้าวซื้อ้เพชรแป้งนัวบ่ได้ซื้อยากินจักเทื่อมีแต่ยาเมื่อยแล้วก็
โอ
นอน บัดมันหลุดแล้วก็เมื่อยแล้วก็นอนอยู่ มันดีเมื่อยพุ่นแหละ
โดยโดย พอแล้วก็คำว่าสิหาเงินหาคำมาปิ่นปัวมามาปัวเจ้าของก็คือสิบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเฮานี่เนาะแม่ อื
แม่น
ม
ลูกหามาได้ฝากมาให้ก็ซื้อข้าวประมาณนั้นแหละ
โดยโดยโดยโอ้อ๋อระวังดมระวังดมน้องล่าเป็นจังไดนี่เฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งอยู่ได้
ใจก็ดื้อเลย
อย่าขี้ดื้อเด้อ คำขี้ดื้อนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ช่วยบ่เดือได้เนาะ ระวังหัวต่ำเด้อนี่เด้อเอ้ยระวังเด้อน้องล่าเอ้ย โอ้เด็กน้อยก็ได้เนาะเพิ่นอ่ะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะโอเค
เอาน้องไปไปเอาน้องลงไปหลินมา พามันลงไปไหม
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ทางลูกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าเสาก่อนเนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดย
อ่าจังได๋จังได๋ก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวของแม่เด้อเนาะ
โดย
อ่าที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้แม่เนาะอ่าเบิ่งแยงลูกเต้าลูกหลานนี่แหละ
โดย
โดยโดยโดยอ่ะแม่อยู่ดีมีแฮงอ่ะโดยอ่ะสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีน้องดาสบายดี
โดยสบายดี
โดยโดยโดย
สบายดีไหมลูก
อ่ะสบายดีโอเคน้องดา สบายดีดู
สบายดีไหมลูก
อืมโอเคโอเค
ไป
อ่าสบายดีสบายดี โดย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 น้องพี่น้องเอ้ย พาโธ่เอ้าบ่แซนก็ยังบ่ทันไปเนาะนี่ <laughs> ว่าจิตเอิ้นบอกให้ไปอันน่ะถามสร้างยังบ่ทันไปเนาะ
ไปพร้อมกันพี่น้องเนาะ
ถ้าไปพร้อมกันเนาะ
แม่นก็บางเทื่อก็
ไป
อาจจะแบบว่าทางสร้างเพิ่นอ่าอาจสิบ่อยู่อะนะบ่จิตนะก็เลยยังบ่ทันว่าไปเนาะถ้าไปพร้อม้กันเนาะถ้าว่าสร้างเพิ่นบ่อยู่ก็คือสิได้เมื่อเลยหั้นนะ
แม่นบ่ โอ โอ
ครับฟังเป็นต้องเป็นมือใหม่เพิ่นแหละเนาะก็ถือว่าใช้เวลาเวลาอยู่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเสาร์นี้ก็เพื่อสิได้มาเป็นเสาร์สิก็
้ ปอ
ว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์เพิ่นแหละเนาะเพื่อสิได้อะนะ
เป็นจั่งใดอ่าคักบ่เสานี่คักบ่
โอ้ก็บ่มีหม้องตีเลยบ่จิตเด้
คืออ่าดีกว่าที่ว่าเฮาอ่าเคยเฮ็ดอ่าเคยเฮ็ดผ่านมาเนาะเสานี่เนาะ
แม่นแม่นเนาะบ่จิตคงรู้สึกว่าบ่จิตเป็นจังได๋ใช่เนาะ
อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอยากเอามือเฮือนเลย
สุดยอดเลยว่าจิต
<laughs>
แสดงว่าที่กับตั้งแต่เรียนมากับบ่เคยเห็นสาวงามแบบนี้เนาะว่าจิต
แม่นแม่นแม่นโอ้ยเพิ่นเฮ็ดคักก็ดีเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าจังไงยังแบบว่าโอ้มันแยงแบบว่างามอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก้าต้นติบ่แสน
แม่ให้เก้าต้นบ่ใช่เก้าต้นแหละว่าจิตเอ้ยแต่ว่า
โอ้ เป็นจังอ๋อ
ก็เนาะบ่จิตมานั่งนี่ก่อนก็ได้เนาะ
บ่นั่งบ่นั่งโอ้ลมเนาะสิเนาะโอ้คักแท้บ่แสนนี่
เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นจังได๋บ่แสนอ่าเรื่องงบเฮานี่ครบแล้วบ่
ก็ ยังในการงบอะนะพี่น้องเอ้ยมันบ่เพียงพอทางบ่แสนก็ยังว่าก็ยังคิดอยู่นะว่าสิ เป็นวิธีใดนะจังสิได้สิทั่วว่าซั่นซะ
อ่า โอ้ประเภทอ่าเดี๋ยวบ่จิสิถามเนาะอ่าประเภทพวกอ่าไม้เส้นนี่บ่แสนมีแล้วบ่
ไม่เช่นนี่ก็นี่แหละที่พอแสนเข้ามามื้อนี้ก็ว่าสิเข้ามาอ่าคุยกันเรื่องไม่เช่นนี่แหละเนาะ
แต่ว่ามีงบพอแล้วบ่
อ่าเรื่องงบพามาพ่อบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้อะนะมันต้องไปไล่ไปต้องไล่ต้องหยังเบิ่งก่อนอะนะต้องไปไล่รวมเลยรวมเพราะว่า
โอ้ ว่าทางอ่าช่างเพิ่นสิเอาเส้นละเท่าใดแม่นเนาะ
แม่นเฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดว่าอ่าเส้นนี้มันจักบาทจักเอ่อเท่าไหร่เท่าไหร่อะนะ
โอ้แต่ว่าเรื่องงบนี่ทางบ่แสนอ่าพออ่ามีงบเท่าใดแล้วซำนี้ตอนนี้
งบกะเนาะตอนนั้นทางบ่แสนก็เคยบวกกับทาง พ่อพี่น้องไปก่อนได้เนาะ
โอ
ก็คือ้ อ่าห้าล้านเนาะตอนนั้นเนาะ
ห้าล้านบ่
แล้วก็มีทางอัน อ่าผู้ใหญ่เพิ่นได้ ฝากเงินมาเพิ่มอีกอยู่ว่าจิแต่เนาะก็ห้าพันบาทนี่แหละเนาะเพิ่นก็ได้
โอ้ โอ้ก็คือเดี๋ยวนี้ยังมีงบแต่ห้าพันบาท
บ่แม่นเนาะแบบว่า อ่าแต่ก่อนมีงบอยู่ห้าล้านเนาะแล้วบัด้นี้มีผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่มสมทบเข้ามาอีก
โอ
ห้าพัน บาทสินะ
โดยโดยโดย
จิตเลยเนาะ ห้าพัน บาทกับอีกห้าล้านก็ต่างกันเนาะ
โอ้ซั่นบ่
ก็คือแบบว่าเพิ่นสมทบเข้ามาซอยกับเพิ่นของแม่แต่เพิ่นนี่แหละเนาะก็เรื่องชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะเดี๋ยวบ่แสนก็สิได้อ่าแจ้งให้กับทางพ่อพี่น้องเนาะอ่าฮู้ว่าอ่าเดี๋ยวบ่แสนสร้างไม้มาแล้วพุ่นแหละเนาะ
โอ้โดยโดย
โดยโดยก็มีหลายท่านนะนะบ่จิตเลย
อ่า โดยโดย
อ่าคือสองท่านสองท่านเนาะ
ก็เรื่อง อ๋อโดยโดยแต่ว่าเสาได้บ่แสนเบิดเท่าไหร่ได้นี่เบิดหลายเติบแล้วเนาะ
โอ้เช้านี่ก็เบิดหลายเติบเด้อบ่ตาบ่จิตเลย้เนาะตกอยู่เบิดอยู่ล้านปลายแล้วอันนี้น่ะเนาะ
โอ ปอเฮือนยังบ่ทันแล้ว <laughs> เฮือนยังบ่ทันแล้วเบิดเป็นล้านปลายเลยพี่น้อง
บ่เช้าเช้ามานี่ก็ยัง ล้านเลยเนาะล้านปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเฉพาะเสานี่ก็เนาะ
โอ้
อ่าคำว่าไม้เส้นเฮานี่ก็ยังสิแพงเด้เพราะว่ามันหลายอย่างเลยเนาะ
เพราะว่าอ่า
ไม้เส้นนี่มันหลายอย่าง
แม่นแม่น
อ่ามีทั้งแป้นแน่เป็นไม้คือเป็นคือเป็นคางโอ้มันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งแป้นแน่นะแป้นก็อาจสิได้แต่ไม้เส้นแต่ว่าเรื่องแป้นนี่บ่แซ่นบ่บ่แน่ใจว่าสิพอบ่นะ
เพราะว่า แม่นแม่น เพราะว่าช่วงนี้เนาะเอ่อบ่ได้กับพ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้กันเนาะบ่เสร็จเนาะ
แม่นแม่น
เครื่องของอ่าอิหยังอิหยังก็เพลงไปเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่นคันว่าเฮาว่าเรื่องจ้างนี่ทางเพิ่นก็ว่าเรื่องอ่ะน้ำมันแพงสิเนาะถ้าว่าเฮาสิจ้างถูกก็บ่ได้อะนะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
ว่าจะว่าเรื่องน้ำมันแพงขนาดเนาะ
ไปซะเนาะบ่เสร็จเนาะ
เฮาก็
คือสิประมาณนี้บ่
แม่น ก็ เนาะถ้าหากว่าทางพ่อพี่น้องท่านใดที่อยากมาอ่าสมทบกันมาเนาะอ่าสมทบกันมาได้พี่น้องเอ้ยก็ยัง
โดยโดยยังหลายแมันบ่
อ่าหลายอย่างอยู่อ่าค่าสร้างแน่
ก่อสร้าง
อ่าผักกระจาดแน่เนาะ
ปากกจาด
อ่าสังกะสีนี่คือมีแล้วเนาะ
สังกะสี มีแล้ว
แม่นแม่นคือว่าทางงบทางวอต้าเนาะ
โอ
มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญได้สมทบกันมาทางวอต้าแล้วเนาะสังกะสีนี่คือได้แล้วตอนนี้ก็คือค่าสร้างค่า
้ โอ้
อ่า
เอ่อผา
ค่าผ่าเนาะ
เป็นได้สามเปอร์เซ็นต์
แป้นนี่ก็อาจจะยังเนาะ
อ่า
พี่น้องก็เป็นไม้เป็นเส้นเนาะหลายอย่าง
<laughs> ไม่เช่นดิ
แม่น
ตะปูอีกแม่นบ่
ไม้เส้นไม้คือเอาไม้เส้นผ่านี่ก็สิได้หลายอยู่เลยเนาะ
<laughs> โอ้ยเบิดหลายเติบเปอร์เซ็นต์
ไม้สี่แปดอะไรเนาะไม้สี่แปดที่เอามาตั้งมาตั้งตั้งไว้นะ
แม่นแม่นแม่น โอ้ยังหลาย
มองง่ายก็คือโดยรวมเนาะถ้าว่าเราได้งบประมาณสิบเจ็ดล้านนี่ น่าจะพอเนาะ
โอ้แต่ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในนี่คือหยังมีแต่เสาเนาะ <laughs> แสดงว่ายังหลายเนาะ
แม่ ที่ได้สาวเนาะ แม่นตามที่เปอร์เซ็นต์เคยผ่านมากับบัดอยู่สิบสิบล้านปลายนั่นนะพี่น้อง
สิบ สิบโมสิบกว่าล้านพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นแม่นสิบกว่าล้านเนาะ คือตอนนี้ก็ อ่าลองรุ่นไปทำการเบิ้งกันนะพี่น้องว่าสิอ่าเงินที่เปอร์เซ็นต์มีอยู่ตอนนี้ว่าสิได้อย่างเดียวเปอร์เซ็นต์ก็สิมา
อัปเดต
อัปเดตเนาะมาแจ้งให้กับทางพี่น้องว่าอ่า ที่ยังบ่พออย่างแน่นะเราก็สิแจ้งให้กับทาง
ก็อยาก โดยโดยโดย
พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบเหมือนกันเนาะว่าอ่ายังบ่พออย่างแน่นะ
โดย
ถ้าหากว่าท่านใดอยากซอยเข้ามาก็ซอยได้เนาะ
โดยโดยโดย
โดยทางเฮาก็อยากให้เพิ่นมีเงินมีซานที่แบบว่าสมบูรณ์แบบเนาะให้เพิ่นได้
แม่น
อ่าอยู่ดีกว่านี้เนาะ
เด็กน้อยแฮงนั่นจำเนาะ <laughs> หลาย
แม่แม่อยากให้เพิ่นได้อยู่เนาะแต่ว่าเฮามามื้อนี้ก็ อ่าคือเห็นกันนั่นแหละเนาะเพิ่นก็อยู่แต่กับลูกกับเต้าเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นเพิ่นก็
แต่กระจายไปเบิด
<laughs> ก็ดีคือกันเนาะเพิ่น
<laughs> หาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ดเวียกงานรู้จักเฮ็ดเวียกงานซอย
หาครอบครัว
อ่า ครอบครัวเนาะพอได้มาสร้างมาสา
แม่
อ่าใช้ชีวิตในครอบครัวเฮานี่แหละเนาะให้
ถึ ถึงสิเฮ็ดเฮือนบ่ได้ก็ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
แม่น แม่นแม่นซื้อของซื้อน้ำจำปาเนี่ยเนาะ
แม่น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 ไปซะเปอร์เซ็นต์
โดยโดย ไปซะเนาะเฮาก็
คือสิประมาณนี้เนาะ
เนาะพอหลายพี่น้อง
เมื่อได้เปอร์เซ็นต์ได้คำได้เนาะ
ก็สิได้กลับได้บัดนี้เนาะ
รถบ่จิตยังอยู่บ้านบ่ได้เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
พอจิเพิ่นน่ะเพิ่นพารถเนาะพี่น้อง
พาวน้ำรถแน่พี่น้องเอ้ย
ก็บ่ฮู้ว่าสิบ่ทันหรือบ่เนาะ
โดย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 
โอเคพี่น้องก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีเนาะโดย
โอเคเอาสบายดีเปอร์เซ็นต์โดยโดยโดย โดยนะพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะบ่จิตกับเผาอ่าน้ำรถแน่พี่น้องเอ้ยรถบ่จิตป้าไว้อยู่ห้านช่างน่ะสองสองมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเผาน้ำแน่เนาะเดี๋ยวบ่มีรถขี่พี่น้องเอ้ยขี่รถหมู่กับบ่คักคือรถเจ้าของเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้บ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะ อ่าจังได้จังใดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าก็อ่าเว้าเรื่องเฮือนเรื่องซานของอ่าถ้าแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะยังหลายสิ่งหลายแนวอยู่อ่าก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากช่วยเหลือทางครอบครัวของอ่าแม่เพิ่นเนาะอ่า อีหยังอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยก็สามารถติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทางไลน์ได้เลยพี่น้องเด้อเนาะอ่าบ่จิตก็พร้อมเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะอ่าตอนนี้บ่จิตก็บ่มีหยังหลายก็คือสิได้ขอตัวอ่าจบคลิปก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อพี่น้อง